ผมเกมเมอร์ทีวีอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนโกงโปเกมอนนะครับนี่ครับตอนแรกก็มี อะไรนะครับ จี พี เอส Joystick นะครับ หาโหลดใน Play Store ได้นะครับผม จี พี เอส Joystick นะครับนี่ครับให้โหลดอันนี้นะครับผมนี่นะครับ โหลดอันนี้มานะครับ นี่ครับโหลดอันนี้มา พอโหลดเสร็จนะครับเข้าไปเลยครับ นี่ แล้วกดอันสีเขียวนะครับ ปึ๊บให้เลือกเมือง ให้เลือก ที่ไหนก็ได้ครับเดี๋ยวผม เอากรุงเทพนะครับ นี่กรุงเทพมหานครแล้วก็กดเลือกตำแหน่งครับ แล้วก็กดนี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย กดเข้าไปนี่แล้วมันจะมีนี่ขึ้นมานะครับ แล้วเข้าโปเกมอนนะครับ ไม่ยากนะครับ โปเกมอนเสียงดังไปหน่อยนะครับ กดนี่เข้าไป แล้วก็เลือกวันที่นี่ เปิด จี พี เอส นะครับ นี่ครับ ดูนะครับว่าจะใช้ได้จริงไหม เฮ้ย อ้าวใช้ได้จริงครับผม เฮ้ยนอน ใช้ได้จริงครับผมนี่บาทบาท บานมืด อ้าวได้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเดินให้ดูครับผม เดี๋ยวนะครับโอ้โหมีตัวมาเยอะเลย เดี๋ยวครับขอจับตัวนะครับ เดี๋ยว ปิดเลย อุ้ย โดดได้ อ่ะ ทำไมมันจับยากจังเลย เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมจะเดินให้ดู ว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับ แต่บางคนใช้ไม่ได้นะครับ แต่ของผมใช้ได้นะครับผม ดูมาดูกัน นี่ครับ อ่า เดินได้จริงนะครับผม ดูเดินไปจุด จุดนี้จุดนี้ จุดนี้กันเดี๋ยว อ้าวเลยละ ดูนะ เดินหน้าถอยหลังได้หมดครับนี่ เอาเลยอีกแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไป หาเล่นเอาเองครับ แอปนี้ใช้ง่ายเลยนะครับ ไม่ยากเหมือนแอปอื่นนะ ถอยกลับนะครับ โฆษณาครับ เนี่ยง่ายๆเนี่ยหมุนได้นะฮะ เนี่ยหมุนได้ด้วย โอ้โห ง่ายขนาดนี้ ถ้าใครทำไม่ทันนะครับ ก็ดูคลิป อีกครั้งนะครับ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ